สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่ 8 ตุลานะครับ วันนี้เป็นวันเกิดพี่ชาย ที่เราสองคนเคารพครับ แต่มันก็รู้สึกแปลกๆที่แบบว่า แม่ตอมไม่ได้มาด้วยนะครับ ตอนแรกผมจะขอตัวพี่เดย์กลับพี่เดย์บอกว่าให้อยู่ต่อก่อน เขาอยากกอด สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ นี่ก็คนเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ พี่เดย์นี่จะเป็นพี่ที่เราเคารพรักกันมากทั้งสองคนครับ คือพี่เดย์เป็นผู้ให้ทุกอย่างจริงๆ ให้โอกาสให้ความรู้กับเราสองคน พี่เดย์ตอนวันเกิดอะตอมอะครับ ยังเลยครับ เดี๋ยวค่อยกินครับ เดี๋ยวค่อยกินครับ ยังไม่ค่อยอยากกินอะไรครับ แล้วก็แบบพี่เดย์ตอนวันเกิดอะตอมครับ พี่เดย์รับขวัญหลานพี่เดย์ให้มา100,000ครับ ใช่ครับ ผมก็พยายามแบบว่าให้ทำไม่เหงานะครับพี่ แต่แบบพอมาปุ๊บแบบมางานวันเกิดพี่อย่างเงี้ยครับ ก็แบบทุกปีอะครับ จะมีเขาอยู่ แต่ปีนี้ไม่มีเขาอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยแบบทำให้ผมแบบไม่ค่อยไอ้นี่จะสักเท่าไรครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอตอนที่พี่เดย์อยู่นะครับ อยากให้พี่ๆได้รู้จักพี่เดย์ครับ พี่เดย์จะเป็นพี่ ถ้าคนที่เล่นลอตเตอรี่ครับ น่าจะรู้จักพี่เดย์ครับ พี่เดย์เป็นเจ้าของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชค พี่ๆรู้จักไหมครับ ที่ ให้ตัวเลขแบบว่า น่าจะ เมื่อสักประมาณ3ปีก่อนนะครับ3ปีก่อนที่แบบ น้องเพชรกล้าจะ พี่สุภาพรรู้จักพี่เดย์ใช่ไหมครับ พี่เดย์อะครับเป็นพี่ที่เราสองคนแบบเคารพรักมากเลยครับแก เคยสอนเต๋าด้วยนะครับสอนแบบ ทำ คิดตัวเลข ว่า ทำยังไงอะไรยังไงคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าพี่เดย์เขาจะให้ ลอตเตอรี่ทั้งรัฐบาล ทุกลอตเตอรี่อะครับถ้าแบบพี่ๆเป็นคนเล่น ลอตเตอรี่นะครับ ขอบคุณครับพี่จุ๋มไม่ค่อยได้กินอะไรเลยครับ กินข้าววันละมื้อเองครับถ้าอยู่บ้านก็แบบนอนอย่างเดียวเลยครับ ถ้าดีใจจังมีคนรู้จักพี่เดย์ด้วย สวัสดีครับ ใช่ครับพี่ผมมากินข้าววันละมื้อเองครับ แต่ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยครับว่าน้ำหนักเหลือเท่าไรครับ ผมอะกินข้าววันละมื้อกินแต่น้ำไม่ค่อยได้กินอะไรครับ วันนี้แบบพอผมมาถึงเนี่ยครับผมก็แบบ จะขอตัวพี่เขากลับ จะขอตัวพี่เดย์กลับพี่เดย์บอกว่าให้รอพี่ก่อนพี่อยากกอดอยากให้น้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะทุกปีเราจะอยู่ด้วยกันสนุกด้วยกันอย่างเงี้ยครับพี่แต่พอวันนี้แบบ ไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ได้เห็น ครับพี่จุ๋ม ครับพี่ ครับผมพยายามจะกินข้าวเยอะๆครับ ครับ ใช่ครับขอพูดถึงเรื่องพี่เดย์ก่อนครับ ถ้าแบบพี่ๆที่เล่นลอตเตอรี่ครับพี่ๆน่าจะติดตามพี่เดย์ตลอดอะไรเงี้ยครับแต่เมื่อ3-4ปีก่อนครับ คือแบบพี่เดย์แบบบอกตัวเลขเข้าทุกงวด เข้าทุกงวดครับแต่ช่วงนี้ก็จะมีแบบว่า งวดเว้นงวดอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามพี่เดย์ด้วยนะครับ เพชรกล้าเด็กชายนำโชคอะครับ ติดตามมานานแล้วก็ขอบคุณพี่สุภาพรนะครับ พี่สุภาพรถูกกับพี่เดย์ไหมครับ ครับ ขอบคุณครับพี่วานุพัฒน์ ขอบคุณครับ พี่ๆทานข้าวกันยังครับ วันนี้ พี่โจไปเล่นที่ระยองมีพี่ๆคนไหนดูอยู่มั่งครับ ไปดูมั่งครับ เอาข้อความไม่ขึ้น รักนะสู้ๆครับเสียใจ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่ ผมโคตรดีใจเลยแบบว่า อีกไม่กี่วันก็วันที่12นี้แล้วอะผมแบบจะได้แบบพบเขาอะ รู้สึกแบบเหมือนจะนอนไม่หลับเลยครับ ขอบคุณครับ ครับผม อ๋อมีดูในกลุ่มปิดใช่ไหมครับ ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมเข้าไปนั่งอ่านทุกคอมเมนต์หมดเลยครับที่ผมกด หัวใจทุกคอมเมนต์น่ะผมอ่านหมดนะครับทุกคอมเมนต์เลยต้องขอบคุณพี่มากๆเลยครับ อ๋ออยู่ญี่ปุ่นดึกแล้ว ญี่ปุ่นเวลาเร็วกว่าประเทศไทยกี่ชั่วโมงครับ นอนครับพี่พี่ที่อยู่ญี่ปุ่นหลับฝันดีนะครับ อ๋อ3ชั่วโมง3ชั่วโมงตอนนี้อ๋อ5ทุ่มแล้ว ขอบคุณพี่หนุ่ยครับ2ชั่วโมง อ๋อ2ครับ ผมก็รอ วันนี้วันที่8เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันที่9ก็เหลืออีก2วัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่ๆ อ๋อ ครับพี่วิชิตครับผม ได้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมทักไปหานะครับ ไม่เคยไปอินเดียเลยครับผมไปแบบ อินโดนีเซีย ที่ผมไปอินโดนีเซียครับ ไปก็ไปดู รายการรถ World Superbike ครับ พอดีป๊าป๊าเอเดียนครับเป็นสปอนเซอร์ ให้กับทีม Yamaha GRT Racing ครับ ใช่ครับพี่มีแต่คนทำร้ายเขา มีแต่คนแบบทำร้ายแบบ ภรรยาผมเงี้ยครับ ขนาดนอนอยู่บ้านเฉยๆอย่างที่เป็นข่าวอะครับพี่นอนอยู่บ้านเฉยๆก็เอารูปไปแอบอ้างมาขอภรรยาผมถ่ายรูป แล้วก็แบบ แอบอ้าง ไปหลอกลวงคนอื่นทำให้แบบชื่อเสียงเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมก็รอ ทางสน.ประเวศอะครับตามตัว ฤาษีคนนั้นอยู่ครับ
ฮัลโหลค่ะ
เขาแบบหยาบมากเลยครับ
ครับ พี่เด พี่เดได้ยินหนูไหม
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับพี่ไสว ขอบคุณนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ชื่อ น้องพัดนะครับพี่ๆจำได้ไหม คนที่ อยู่ร้านพี่นัทนะครับ
ใช่ คนที่นั่งแพ็คพระกันเยอะๆค่ะ
คนที่ คนที่นั่งแพ็คพระอะครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
สวัสดีครับ
อันนี้พี่172คนดูครับผม
โอ้ สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคน
มีพี่ๆคนไหนที่ได้พระไหมครับ
ส่งไปเยอะมากนะ เยอะมากๆเลย
ใช่ครับ
พี่คนไหนได้บ้างแล้วคะ แสดงตัวเร็ว
<chuckles>
ค่ะพี่เด ครับครับว่าไงครับ ค่ะ
อาแสดงว่าพี่ๆได้พระกันครบแล้วใช่ไหมครับ พี่วิชิตได้พระแล้ว <chuckles>
อ๋อโอเคไม่เดี๋ยวสั่งหนูพี่ตุ๋ยพี่เต๋าเจสเดี๋ยวสั่งอะไรกินทำงานสักสามสี่อย่าง
ครับ
ถึงไหนแล้ว
นี่ มีหลายคนเลยดีใจกับพวกพี่ๆด้วยนะครับ
กระเทยแน่ๆเพิ่งออกจากบ้าน
ดีใจกับพวกพี่ๆด้วยนะครับที่ได้รับพระกันพระทุกองค์ของพี่นัทนะครับ
ก็คือ
ผ่านการปลุกเสกมาแล้วมีเทวดาประจำองค์พระครับพี่
ร้านตีรอเวอร์ นี่ข้างๆมีน้ำคลองพอดีโดดลงไปล้างด้วยค่ะ
ผ่านพิธีกรรม ปลุกเสกใหญ่ครับพี่
ครับผม โอเคค่ะอ๋อหนูตีไปว่า40แล้วกันถ้าบอกหนู25ก็คือหนูตีไป40
ใช่ครับ ต้อง ตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปหาพี่นัทเลยครับต้องแบบ เข้าไปหาแกครับถึงจะรู้ว่า
อีเกตอีเกต เกตเกต
จะมีอีกไหมอะไรเงี้ยครับพี่
เกตเกตคุยกับพี่เดน
ใช่ครับเอมมี่พูดเก่งครับผมเป็นคนพูดไม่เก่ง <chuckles> ใช่ครับวันนี้เป็นวันเกิดครับพี่แล้วแบบใส่ชุดเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนแบบ จะสนุกครับแต่ผมมันไม่สนุก <chuckles> ผมจะกลับแล้วด้วยครับแต่พี่เดย์บอกว่าอยู่ก่อนอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับพี่สงสารครับเขาต้องมารับ กรรมที่เขาไม่ได้ก่ออะครับ ทั้งๆที่แบบว่าพวกลูกแชร์มือลบอะครับเป็นคนทำ เขาต้องมารับแบบ เสียเวลาไป60วันโดยที่เขาแบบ ไม่ได้ทำอะครับพี่มันน่าน้อยใจนะครับพี่ ทั้งๆที่ลูกแชร์มือบวกก็รู้ครับว่ากลุ่มคนเนี้ย เขาเป็น กลุ่มคนที่แบบว่าทำให้ทุกอย่างในระบบมันพังอะครับ อย่างที่ผมบอกครับพี่ พี่ๆในหลายๆครั้งเงี้ยครับ ต้องมารับโทษโดยที่เราไม่ได้ทำผิดครับ แล้วแบบ ผมกับป๊าป๊าเรียกพวกเขามาเคลียร์แล้วนะครับ3 ล้านยอดจริง4.6 ล้าน
อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
3 เรียกเขามา3 ล้านแล้วก็จะทยอยจ่ายส่วนที่เหลือ
มันไม่มีให้ลูกให้หนูเลยเหรอ
พวกเขาไม่เอาครับแล้วเขาพูดมาบอกว่า
มันเยอะอะค่ะ
ถ้าไม่มีเงินก้อนมาจ่าย เขาจะรวมดอกด้วยครับถ้ารวมดอกด้วยมันก็ต้องตกอยู่ประมาณ รวมดอกด้วยยอดจริง4.6 ล้านรวมดอกด้วยก็ เกือบ6 ล้านครับเขาจะเอายอดนั้นน่ะครับ
ลูกค้าชอบแบบบลูเบอร์รี่หรือว่าออกหวาน
ผมมีรายละเอียดทุกอย่างอะครับพี่ว่า ผมไปคุยวันไหนทางทนายเขาตอบมาว่าไม่รับ ถ้าจะเอาก็ต้องเอาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เขาก็เข้าไปตามเพจทุกอย่างอะพี่ไปประกาศ บอกว่าไม่รับผิดชอบ ไม่รับผิดชอบเลยเขาไม่พูดความจริงอะครับ พวกเขาอะ จะทำให้แบบภรรยาผมชื่อเสียงเสียหายอะครับพี่ มี หลักฐานทุกอย่างแต่เขาไม่พูดความจริงครับเขาไปเม้นต์ในนั้นนะทำให้ชื่อเสียงเอมมี่เสียหายอย่างเงี้ยครับ ผมมีหมดนะ ผมอะเป็นคนที่แบบ กับมี่อะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดอะ อยากพูดอะไรให้คนอื่นเสียหายอยากทำอะไรทำไป เดี๋ยวพอ เอาความจริงที่เรามีหลักฐานครับมาพูดน่ะเดี๋ยวพวกเขาก็หงายท้องกันไปเองอะครับ ใช่ครับพี่แต่เขาก็พยายามที่จะทำให้ชื่อเสียงเอมมี่เสียหายไปมากกว่าเนี้ยครับ ใน TikTok นะครับเขาเข้าไปเม้นต์เนี่ยผมนั่งอ่านทุกอันนะครับ นั่งอ่านว่าไม่เคลียร์เลยออกมาชดใช้ด้วยนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมให้ไปแล้วอะผมพยายามเคลียร์แล้วอะคุณไม่รับเองอะแล้วคุณก็มา พูดอย่างงู้นติด พูดอย่างงู้นว่ากักขังตัว2เดือนแต่เขาไม่พูดว่ากักขังตัวนะครับเขาก็พูดว่าติดอยู่ในเรือนจำอะไรจริงๆแต่อยู่ในสถานกักตัว เขาไม่ยอมแบบพูดความจริงครับแต่ผมก็เข้าใจครับชีวิตมนุษย์อะครับ มันไม่เหมือนผมผมเข้าใจว่าเขาเป็นผู้หญิงผมอะเป็นผู้ชายผมอะจะเป็นคนพูดเท่าที่รู้พูดเท่าที่ทำได้และผมอะจะเป็นคนพูดความจริง อะไรไม่จริงอะครับหรือทำไม่ได้ครับผมจะไม่พูด ใช่ครับพี่เทพอัคนี ใช่ครับพี่ หลักฐานผมมีหมดอะครับว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมอยากเห็นว่าอยากให้เขาพูดไป อยากพูดก็พูดไปสวัสดีครับ เนี่ยคนก็ทยอยเข้ามาแล้วนะครับพี่ คนอื่นไม่เข้าใจนะครับแต่แบบมีพวกพี่ๆขอบคุณพวกพี่ๆนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่ๆแฟนคลับพี่โจพี่ๆแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับขอบคุณที่เข้าใจนะครับ ครับพี่ ครับพี่ ใช่ครับแล้วนี่ผมก็นั่งนับวันรออีกอะ วันที่12ผมก็ได้เจอแล้ว ผมดีใจมากเลยครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับตั้งแต่ต้นเลยนี่ก็เป็น12วันแล้ว พี่ๆให้พลังบวกกับผมมากครับพี่ๆแบบให้กำลังใจกับผมมากผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณนะครับ น่าเป็นวันที่26พฤศจิกาครับ ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็มีครับมี พี่จุ๋มแล้วก็แม่ที่อังกฤษ แล้วก็พี่ที่อยู่แถวลาดกระบังอะครับ พี่เขาแบบส่งข้อความมาทาง LINE ครับขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับที่แบบส่งข้อความมาทาง LINE แต่ผมอะไม่ค่อยได้เปิดอ่านเพราะว่าแบบผมอะ ไม่ค่อยได้แบบจับโทรศัพท์เลยตั้งแต่แบบเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ผมตอบช้า พี่เชื่อไหมครับว่า ผมอะลืมปิดกระจกรถนะครับ 4-5 วันแล้วครับขนาดแบบกระจกข้างคนขับนะครับ ผมยังลืมปิดเลยครับมีวันนั้นแบบฝนตกลงมาด้วยรถเละไปหมดเลยอะครับ ตอนนี้แบบจิตใจผมแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ขับรถก็เหม่อลอยไปตลอดเลยครับ ขอบคุณพี่จอนนะครับ ครับพี่ผมก็พยายามคิดในแง่ดีที่แบบพี่ๆบอกอะครับ ครับพี่ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมแบบจะพาพี่ๆไปดู น้องพัดโพสต์ถ่ายรูปดีกว่าครับ
อ๋อเออเข้ามือออกเห็นแล้ว
ขอโทษครับพี่
ต้องทำยังไง
น้องขา
เอาแบบดูแบบซนๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ไม่เผ็ด
ซนซน
น้ำจิ้มแจ่วแบบใส่พริกแบบสกิดอันหนึ่งได้ปะหรือน้ำปลามะนาวก็ได้น้ำปลามะนาวใส่พริกแบบหั่นแค่เม็ดเดียวได้ปะ
โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ลองทำดูเนาะ
อีกหนึ่งสอง
ลองสู้ดู
อ่ะให้ดูก่อน
ครับพี่ผมพยายามแบบไม่เหม่อลอยครับ สาธุครับพี่ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ
ขนาดนี้แล้ว
ชุดมันตึง
ยืนยืน
เออด้านนี้เลยเดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยนะด้านนี้
ขอบคุณนะครับ ใช่ครับ
หนึ่งสอง
แต่ตอนนี้พวกเขาก็พยายามแบบทำให้ชื่อเสียงเอมมี่แบบว่า
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวลอง45
ให้แบบไม่ดีอย่างเงี้ยครับพี่
เออประมาณนี้ก่อน
เขาแบบไม่ยอมพูดความจริง
โอเคหนึ่งสอง
ว่าเป็นยังไงอะครับ ใช่ครับ
เกต
เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ใช่ครับพี่
บันไดเอา
ครับพี่ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับพี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมทานข้าวพวกพี่ๆหลับฝันดีกันด้วยนะครับ